โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการตวง นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่เรียบร้อยไหม ใครยังไม่เขียนเลยมีไหม แสดงว่าหนูตั้งใจเรียนมาก สมุดใกล้จะหมด อ้าว พร้อมแล้วไปกันเลยเนาะ อ่านได้ยัง เอาอ่านพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทางค่ะหนึ่งสองสาม เหลือนมเท่าไรเหรอ อ่าเหลือนมสดเท่าไรได้โจทย์ข้อนี้เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ นมสดนะคะ ถังใบหนึ่งมีนมสดยี่สิบลิตร นักเรียนดื่มไปแปดลิตรสามร้อยมิลลิลิตรเหลือนมสดเท่าไร อ่า สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบ เก่งมากค่ะข้อนี้เป็นวิธีอะไร ลบนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ มีคำไหนที่บอกว่าเออเนี่ยคำนี้แหละบอกว่าเป็นวิธีลบเลย อ่าคำว่าเหลือนี่ไงคะเหลืออ้าว นักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง ใครคุยกันเอ่ย จะให้คะแนน โรงเรียนวัดบ้านคลองจังหวัดนครสวรรค์ อาจารย์ขาที่โรงเรียนเนี่ยน้ำท่วมหรือเปล่าคะเนี่ย หลายหลายโรงเรียนก็ยังท่วมอยู่ โรงเรียนบ้านหนองเรือจังหวัดสระแก้วคุณครูหยกเด็กๆตั้งใจเรียนไหมคะวันนี้ เดี๋ยวคุณครูจะให้พี่ สวิตเชอร์สแกนไปที่โรงเรียนของหนู ดูซิว่าใครตั้งใจหรือไม่ตั้งใจดื้อหรือเปล่าเอ่ย โรงเรียนบ้านกะเล อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย โรงเรียนบ้านห้วยค้อ อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู ในในโจทย์นี้คุณครูขอเปลี่ยนคำว่าวิธีทำเป็นวิธีคิดนะคะเนื่องจากว่าในหนังสือสสวท หนังสือสสวทจะพูดจะเขียนคำว่าวิธีคิดนะคะ แต่ถ้าเป็นการแสดงวิธีทำให้นักเรียนแสดงวิธีทำนักเรียนเขียนวิธีทำได้ นะคะ ถ้าถ้าคำสั่งบอกว่าจงหาคำตอบ เขียนว่าวิธีคิด ถ้าบอกว่าจงแสดงวิธีทำให้เขียนว่าวิธี ทำโอเคนะเอาละ นักเรียนมองเห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ เห็นนะ หน่วยมีหน่วยอะไรบ้างเอ่ย เก่งมากค่ะหน่วยลิตร แล้วก็หน่วย มิลลิลิตร จากโจทย์ข้อนี้ จากโจทย์ข้อนี้มีประโยคอยู่สองประโยคนักเรียนว่าสลับประโยคไหม สลับไหม ใครบอกว่าสลับ ใครบอกว่าไม่ต้องสลับ เพราะอะไรจึงไม่ต้องสลับ เพราะว่าประโยคมันเรียงกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาเอาจำนวนมาก ขึ้นก่อนใช่ไหมคะเอาละเก่งมากค่ะถังใบหนึ่งมีนมสดทันไหมเนี่ย จะไปก่อนแล้วด้วยอ่ะโอเค ถังใบหนึ่งมีนมสด ยี่สิบลิตร หน่วยมิลลิลิตรมีไหมคะตรงนี้ ไม่มีเขียนศูนย์ยึดหลักไว้ก่อน ทำให้เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนความตั้งใจด้วยทั้งต้นทางและปลายทางเออ เจ้าข้อละกี่คะแนนดี บอกมาเลยข้อละกี่คะแนน ข้อละหนึ่งร้อยคะแนนพอละ แม้หนึ่งแสนคะแนนเขียนน้อยเดียวเอง อืม โรงเรียนวัดสกุลนาราม สังขบุรี นักเรียนตั้งใจเรียนหรือเปล่าเอ่ยโรงเรียนบ้านหมักมี่คุณครูสนั่นจันมณี อุบลราชธานีคุณครูสุเมธแสงยศคุณครูประจักษ์ลานรอบ เด็กๆตั้งใจเรียนหรือเปล่าคะคุณครูบรรเจิดทับทิมทอง โรงเรียนวัดดารา น้ำท่วม ยังท่วมอยู่หรือเปล่าคะพี่บรรเจิดคะเป็นห่วงพี่เหมือนกันนะเนี่ย อ้าวต่อไปประโยคที่ สอง นักเรียนดื่มไป แปดลิตร สามร้อยมิลลิลิตร นักเรียนบอกแล้วว่าเป็นวิธี ลบอ้าวขีดเส้นใต้ อ๋อ กระจายก่อน เอาละคุณครูขออธิบายตรงนี้หน่อยหนึ่ง ในหน่วยลิตรลบกันไม่ได้ ใช่ไหมคะก็กระจายจากหน่วยลิตรมาหนึ่งลิตรพอมาถึงมิลลิลิตรก็จะ เป็นหน่วยย่อยก็คือ หนึ่งพัน มิลลิลิตร งงไหมตรงนี้ใครงงใครงงบ้างยกมือ หนึ่งพัน มาจากไหนครับคุณครูจิมมี่ใครงง มาจากหนึ่งลิตรเนื่องจากว่าทำไมต้องกระจาย อ่าศูนย์ลบสามร้อยไม่ได้ต้องกระจายมาจากหน่วยใหญ่มาหาหน่วยย่อยนะคะทีนี้หน่วยลิตรก็เหลือเท่าไหร่คะ อ่าจากยี่สิบก็เหลือสิบเก้า เอาละ ลบดิ ลบดิมองหน้าคุณครูรอลอกอย่างเดียวเหรอ ต้องคิดด้วยหรือว่าหนูตอบแล้วโอ้ตอบแล้วเก่งมากตอบแล้วใช่ไหมคะเหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือเท่าไหร่เอ่ย ในหน่วยลิตรเหลือเท่าไหร่ หนึ่งพัน มิลลิลิตรลบด้วยสามร้อยเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเจ็ดร้อย ในหน่วยลิตร เหลือเท่าไหร่ สิบเอ็ดเก่งมากค่ะใครตอบแบบนี้บ้างเอ่ยสิบเอ็ดลิตรเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเก่งมากค่ะนักเรียนอย่าลืมเขียนตรงนี้ว่าเหลือนมสด คำว่าเท่าไรเอามาไหม ไม่ต้อง เวลาตอบ ต้องนำสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบมาด้วยนะคะ คำว่าเท่าไรเอามาไหม ไม่ต้องเอามาเพราะเราจะตอบแล้วเหลือนมสดสิบเอ็ดลิตรเจ็ดร้อยมิลลิลิตร แสดงว่าน้องเก่งแล้วนะเนี่ยรู้จักการกระจายแล้ว คุณครูเรื่องการตวงเรื่องการชั่งไม่น่าห่วงแต่ห่วงเรื่อง เวลา เวลามีการกระจายจากหน่วยปีไปหน่วยเดือนน่ะ กระจาย ต้องกระจายไป สิบสอง สิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีกระจายไปทีละสิบสองนะคะห่วงมากเลย รอข้อสองแล้ว เพื่อนยังเขียนอยู่ใครยังไม่เรียบร้อยยกมือค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงค่ะ ไปพร้อมๆกัน ข้อสองง่าย ง่ายมากปิดท้ายด้วยข้อง่ายๆ เรียบร้อยไหมคะ กาฟิลถึงไหนแล้วอะ อ๋อ ไม่รอแล้วนะกาฟิลมันนานแล้วอ่ะ อ้าวต่อไป